เพื่อนนะคะชุบให้ทั่วๆนะคะเพื่อนๆนี่ไงนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะลงไปชุบเลยนะคะนะคะใช้มือเนาะสะดวกที่สุดแล้วค่ะนะคะลงไปชุบเลยนะคะชุบให้ฉ่ำๆไปเลยนะคะเพื่อนนะคะนี่เลยแล้วก็เอานมใช่เอาไข่ลงไปราดอีกสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆใส่นมลงไปด้วยนะคะนี่เลยเพื่อนๆเห็นไหมคะน่าทานมากเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆไข่เราเหลือเราก็สามารถที่จะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำขนมปังชุบไข่ทอดสอดไส้นูเทลล่านะคะเพื่อนๆ วัตถุดิบของเราก็จะมีขนมปังนะคะ ขนมปังของเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ยี่ห้อนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นขนมปังธัญพืชเนาะนะคะ ก็จะมีเนยอยู่ในส่วนผสมของขนมปังด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีนูเทลล่านะคะ แล้วก็มีไข่ด้วยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ แล้วก็ตีไข่ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ตีไข่
ต่อนะคะ
โอเค จากนั้นเราก็เทใส่จานนะคะเพื่อนๆ เทใส่จานเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาขนมปังไปชุบค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะชุบเราก็ทานูเทลล่าไปก่อนนะคะเพื่อนๆ มือสะอาดนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ สะดวกใช้มือนะคะเพื่อนๆ บอกตรงๆเลยนะคะ ค่ะ นูเทลล่าของเรานะคะ เราก็ปาดนะคะเพื่อนๆ แช่ตู้เย็นเนาะ มันยังแข็งๆอยู่เลย จริงๆต้องเอาออกมาก่อนนะคะเพื่อนๆ
นี่เลยค่ะเพื่อนๆนะค่อยๆปาดนะคะ นี่เลยค่ะ มีดอันนี้มาจากดูไบนะคะเพื่อนๆได้มาจากดูไบตอนขึ้นเครื่องนะคะเพื่อนๆ <laughs> ทีนี้ว่าเขาไม่เอาแล้วค่ะเราก็เลยเก็บมานะคะเก็บมาถ้วยค่ะ นี่เลยนะคะ จากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเยอะนะ เพราะเราแค่จี่ๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆ รอกระทะร้อนนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆค่ะ มื้อเช้าของเรานะคะ ทานขนมปังชุบไข่ทอดสอดไส้นูเทลล่า ทานคู่กับกาแฟนะคะเพื่อนๆ พอกระทะเริ่มร้อนเราก็หรี่ไฟสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ คราวนี้เราก็เอาขนมปังของเราลงไปชุบนะคะเพื่อนๆนะคะ ชุบให้ทั่วๆนะคะเพื่อนๆนี่ไงนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ลงไปชุบเลยนะคะ ใช้มือเนาะสะดวกที่สุดแล้วค่ะนะคะ ลงไปชุบเลยนะคะ ชุบให้ฉ่ำๆไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาลงไปทอดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวถ้ากลับด้านเราก็เอาไข่ที่เหลือนี่แหละนะคะ ลงไปอีกทีนึงนะคะ จะได้ไม่เปลืองนะคะ ไข่ของเรา นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลย มื้ออ้วนนะคะ เพื่อนๆ มื้ออ้วนนะคะ นี่เลย แล้วก็เอานม ไม่ใช่ เอาไข่ลงไปราดอีกสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ราดเข้าไปเลยค่ะ นะคะ ใครอยากจะใส่นูเทลล่าสองด้านก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่หมิวไม่ทานเยอะนะคะ หวานเกินค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ บางคนก็นะคะ ก่อนชุบนะคะ เขาจะทาพวกเนยถั่วลงไปนะคะ ทาด้านเดียวนะคะ แล้วก็เอาขนมปังอีกแผ่นหนึ่งประกบนะคะ แล้วก็ชุบไข่แล้วก็ทอดทีเดียว แต่เขาใช้น้ำมันเยอะนะคะ แบบนั้น หลังจากทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาใส่นมลงไปด้วยนะคะ นี่เลย เพื่อนๆ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ไข่เราเหลือเราก็สามารถที่จะใส่ ค่อยๆ ใส่ลงไปค่ะ นะคะ นี่เลย ง่ายๆ เพื่อนๆ นะคะ รอสักครู่นะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ น่าทานมากเลย วันนี้กินอาหารฝรั่งนะคะเพื่อนๆ นะคะ อย่าให้ไหม้นะคะ ทำด้วยใจค่ะเพื่อนๆ ทำด้วยใจนะคะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ หอมมากค่ะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ปิดไฟเลยค่ะ ของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ ดูสิเพื่อนๆ ด้านล่าง น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ น่าทานนะคะ ส่วนด้านนี้อย่างนี้เลยนะคะ นูเทลล่าสอดไส้นะคะ โอเค มาเลยค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ เช้านี้นะคะ
ทานกาแฟแต่เช้าเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ
ทานกาแฟกันเลยค่ะ นะคะ วันนี้กินกาแฟตัวนี้นะ ปกติก็กินสลับกับกาแฟดำค่ะ ชื่นใจ ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเพื่อนๆ อร่อยจริงค่ะ ขนมปังนุ่มมาก หอมเนย หอมไข่นะคะ กลิ่นนูเทลล่าก็อร่อยดีนะคะ หอมดี ไม่หวานเกินนะคะเพื่อนๆ ไม่หวานเกิน เนี่ยค่ะ น่าทานมากเลยเพื่อนๆ อร่อยที่สุด ก้อนเดียวพอแล้วค่ะ ก้อนใหญ่มาก จริงๆ ถ้าให้อร่อยนะคะเพื่อนๆ เราอย่าใส่น้ำมันก็ได้นะคะ เราไม่ใส่น้ำมันก็ได้ ใส่เนยสดลงไปนะคะ ลงไปทอดยิ่งอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ หอมเนย ใกล้หมดแล้วเพื่อนๆ
โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจทำคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ